หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง v e r i s i .com นะครับ จุ๊บๆ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือน สามารถติดต่อด้วยการสแกน QR Code Line หรือสามารถเข้าร่วม Discord ของเราได้เลย ด่านเอเลี่ยนอีกแหละ ถามจริงเลยออกด่านนี้หลายคลิปติดแล้วนะ อะไรจะแบบ ออกบ่อยขนาดนั้น ผมเห็นออร่าครบทุกคนเลยแปลว่าตานี้ไม่มีใครใส่บิดเบือนเลยถือว่าค่อนข้างจะแบบ โชคดีจัดๆหรือว่าเขามาตี้สี่กันเขาก็เลยแบบ มั่นใจว่าจะมีแบบมีคนคอตลอดว่าอะไรยังไงใครอยู่ไหนอะไรอย่างงี้คิดว่า เดี๋ยวไปโดนโอ้โหเรื่องมาก็วืดแล้วเอ้าเดี๋ยวทำไมอะเอ้า <laughs> เดินติดกองตุ๊กตามาเฉยใช่เพื่อนมาดิอ๋อมันตันตู้นี่ไง ก็คือไม่ต้องมีหลบบิดวงบิดเบือนนั่นแหละก็เลยแบบนี่จะเล่นสายพวกนี้กันเอาไม่ไม้ด้วยตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ แจ่มจัดเลยออกนี้ออกนี้เมื่อกี้เห็นมองลอดรูเขานี่ไง เขาบอกไม่ได้ฉีกไปไหนอยู่ที่เดิม อะเมื่อกี้เห็นนกบินข้างหลังนะ มาผมจะมองออร่ามาเรียกันเครื่องกั้นหมดทุกเครื่องยกเว้นบ้านใหญ่กับเครื่องไกลๆนู่นน่าจะเป็นใครนะน้องจ๊าบอะที่แบบ ปั่นแบบคนเดียวอยู่คิดว่า เดี๋ยวผมเจอมาเรียตึงๆไง ผมจะขึ้นทางนี้แล้วกันคือขอดักหน้าปากซอยก่อน ไอ้เพื่อนผมจะไปดักเขาตรงไหนได้บ้างเนี่ย เฮ้ยตรงไหนดีวะเนี่ยบ้านใหญ่ได้ปะบ้านใหญ่ ว่าได้อยู่ เต้เนี่ยเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยตอนนี้คือไม่รู้อยู่ไหนละแต่เขาน่าจะ ปอกกำบังน่าจะหมดก่อนเอ้ยอยู่นี่ โอ้โหหมดก่อนพอดีด้วยอะไรจะแบบไวขนาดนั้นโอเคดักทางนี้ก่อนนี่ลงไปตึงๆ ลงตึงๆใช่เพื่อน แล้วผมยังไม่ได้เอาป๊อปไปทืบเครื่องนี่ไงติดก่อนหนึ่งเครื่องตึงๆคือใจจริงนะผมอยากว้าไปทืบเครื่องก่อนอะแต่แบบไหนๆก็เจอมาเรียแล้วก็คือขอไล่แบบสุดๆไปเลยมาถึงเวลาเปลี่ยนขายมุมฮะไม่รู้ว่า จะเป็นใครต่อไปอ๋อเป็นอ๋อนี่ไงอยู่นู่น โอเค เป็นการแจ้งจุดไปในตัวด้วยดีเขาอยู่ตรงนี้ป่ะเดินดิ่งไปเลย ผมหาน้อง อันนั้นไม่เจอแล้วเบก้าไม่เจอแล้วฉะนั้นก็อยู่ดีๆเครื่องนี้ฉะนั้นก็แบบตามมี ตามเกิดแล้วกัน เนี่ยว่าปั่นอยู่เครื่องนี้แน่ๆนี่ไงรอยเท้า เฮ้ยรอยเลือดอย่างนี้น่าจะเป็น คอเด็ดปะ ไม่ใช่นี่ไงนี่ไงได้ยินเสียงเป็น นี่เป็นน้องเบก้าโอ้โหเขาฉีกได้ยังไงอะฉีกแบบโคตรไวอะ มาอุ้มมาได้เวลากั้นเครื่องอะบ้านใหญ่ปะ บ้านใหญ่ที่ไม่ได้กั้นเครื่องเดียวปะเนี่ย โอ้โหเครื่องเดียวจริงครับผมโอ้โหอย่างสุดยอด แล้วกลับไปเป็นเจคพาร์ค โอเคเรียบร้อยอย่างนี้ค่อนข้างที่จะแบบสุดจัดอยู่ โอ้โหเจ๊ก คือเจ๊กเขาเป็นคนไทยอะน่าจะแบบมั่นใจในการเล่น ตัวเองค่อนข้างแบบสูงอยู่โอ้โหแล้วเขาฉีกแบบไปไกลเลยอะขอกลับมาแบบครึมๆก่อนแล้วกันนี่เราเจอเจ๊กปาร์คพอดีด้วยโอ้โห คือ perk เนี่ย perk ฟันกันมันดีแต่ตอนแรกว่าจะแบบมาไล่คนเป็นปอกกำบังแต่แบบเอามาหมายหัวคนแล้วไล่คนต่อไปน่าจะแบบโอเคกว่า ก็คือเหมือน perk เนี่ยมันเป็นบาร์บีคิวเวอร์ชันอัปเกรดที่แบบ บิดเบือนสู้ไม่ได้อย่างเงี้ยโอ้โหแต่โดนแบบโดนเผาตึงๆครับ เอ้ยอ้าวเขาจะได้ โอ้โหข้างหน้าก็ไม้นะเพื่อนต้องเสียไม้ปะ เสียเอ้ยเอาว่ะคนนี้ พับ เอาน้องจับโอ้โหน้องจับสุดยอดมากอะ หลอกมาดิ หลงแล้วอย่างงี้ โอ้โหนี่ก็เผาจังชิบหาย เครื่องไหนกั้นเอ่ยโอเคเดี๋ยวค่อยดูดีๆอะขอแขวนก่อน อ๋อเป็นเครื่องข้างหลังอะป่ะน่ะไม่ใช่ แต่เจอคนเดียวคนนี้เฉยโอเคผมหลอกจะมาทางนี้ก่อนแล้วผมก็ดักหน้าทางนี้รอบนึงอีคนนี้มันขี้หลงมากแต่ว่าแต่คือเครื่องกั้นหมดเลยเหรอโอ้โหจริงปะเนี่ย เอ้ยมือสั้นลืมรอนี่รอบหนึ่งโอ้โหคนนี้มันสายแบบวิ่งฉี่แบบ ตึงๆเลยโอเคจิ้มให้เขาติดไฟลึกไปก่อนนะ ผมไม่ได้ทืบเครื่องเลยตอนเนี้ยคือเอาป๊อปมานี่คือแบบเอามา <laughs> ทำเบลเลยก็ไม่รู้เฮ้ยคนที่มือถือปะเล่นอย่างเงี้ยมือถือชัวป้าปะ บล็อกเบิ้ลบล็อกเซียนปะบล็อกเซียนปะ โอ้โหที่แบบจิ้มลอดรู เนี่ยเจ๊คือแบบเงียบกิ๊บเลยแล้วจะแบบมือถือ 100% นะ มาผมจะหลอกในการแบบได้ปะเนี่ยโอ้โหมันจิ้มไม่จบไปดิปะ โอ้โหแล้วคือจิ้มแบบโคตรปิงจิ้มหายมีคนปั่นปะเนี่ยเฮ้ยไม่มีด้วย เอ้าแต่เจอคนเด็ดคนนี้เฉยเฮ้ยนี่ดีๆไล่คนนี้ดีกว่าน่าจะแบบน่าจะ <laughs> เป็นเจ้าละไล่คนนี้ก็ได้ นี่เบก้าดิมาเบก้า อาจจะวนตรงนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอ แล้วผมก็จิ้มหลังขาดมาก่อนไงข้างหลังมีไม้อยู่นะผมไม่ได้นั่นด้วยเอ้าชิบหายแล้วใครโทรมาวะเนี่ย
คุณเป็นผู้โชคดีได้สิทธิ์ลุ้นรับทองคำ 500,000 บาท
โอ้โหเมื่อกี้สายเข้าเฉยคือผู้โชคดีได้รับทองคำ1 ล้านบาทโอ้โหเพื่ออะไรเนี่ยถามจริงเนี่ยมัน อะไรจะแบบอยากให้ผมได้ทองขนาดนั้น มันเสียเวลาในการแบบ ไล่คนปะเนี่ยถามจริงเถอะ เครื่องกันหมดยกเป็นเครื่องไกลๆนะ มาเขาแบบดิ่งไปก่อนเอ้ยอยู่ดีก็เจอมาเรียเฉยแต่ผมไม่อยากไล่อะผมอยากไป ถ่วงเครื่องก่อนอะเครื่องไกลนู่นอะโอเครีบดิ่งไปก่อนโอ้โหแล้วปืนไฟตรงนี้กี่อันนักหนาโอ้โหมีคนแบบเต็มหัวเราหมดเลยตอนเนี้ย นี่ผมเจอคน นี่เจอคนนี้อยู่ในตู้ด้วยโอ้โหปืนเผานี่ก็ ปืนไฟนี่ก็โอ้โหเผาจังเลยแม่ขออนุญาตวางก่อนฮะแล้วก็ นี่ทืบ เอาป๊อปทืบไปก่อนไม่ใช่โอ้ยหลุดนี่คือแบบชิบหายนะคือแบบงามไส้เลยทำไม่ได้ผมว่าแข่งทันอยู่ ไม่น่าจะแบบ ไม่น่าจะหลุด โอเคเป็นเครื่องไกลๆ มารีบดิ่งแบบด่วนๆทันปะเนี่ยแต่ตรงนี้คือปืนไฟอย่างอื้อนะผมจะแบบจะเจอไหม เต้โอ้โหดีๆเจออะไรเจออะไรเจอ โอ้โหแล้วผมจิ้มทะลุไม้ไงอย่างหล่อเท่ด้วยเฮ้ยปืนไฟนี่ก็แบบตอดหลังผมชิบหายเลย มามีป๊อปอยู่นะจริงๆอยากทืบเครื่องหลังแต่ไหนๆก็เจอบักก้าละจะได้แบบไหลต่อรัวๆมานั้น เพื่อนพับไม้ โอ้โหมือถือ มันมีคนเล่นแบบมือถืออย่างเยอะเลยช่วงเนี้ยคือแบบเพิ่มเบต้าป่ะคิดว่า นี่แต่มีป๊อปอยู่อะขอแบบ ทืบคนนี้ไม่น่าทันละมาเรียมันสะกิดอยู่โคตรเย่ใช่ไหมมาเดี๋ยวเราขอ นี่ไล่คนนี้แล้วก็เอาออร่าเอ้ยมันเป็นมือถือนี่มันไม่เห็นออร่า80วิก็คือไม่ได้ช่วยอะไรอะแหละ ปืนไฟในกระเป๋าจัง เออเจอ โอ้โหอยู่ดีก็เจอเจคพาร์คตอนนี้คือเซอร์ทุกคนเจ็บสี่มีเกียวละก็น่าจะค่อนข้างที่จะแบบไล่สบายหน่อย มาขออุ้มกั้นเครื่องหน่อยเครื่องไหนไม่ได้กั้นเอ่ยโอ้โหปรากฏว่ากั้นทุกเครื่องอย่างนี้ก็แขวนแบบชิวๆไปก่อน นี่ไงไม่เห็นออร่าของใครนะเบก้ายิงด้วยเพราะว่าเขาเป็นมือถืออะจะไม่เผยออร่าแป๊บนึง แต่ก็ ไม่ได้คิดอะไรมากอะก็ป๊อปทึบเครื่องใกล้ๆแหละ เฮ้ยข้างบนนี่เหมือนได้ยินเสียง คนปั่นนี่เป็นเจคพาร์คบอกแล้วได้ยินเสียงคนปั่นเอ้ย เดี๋ยวผมเน็ต ping เหรอทำไมผมจิ้มช้ากันนะเมื่อกี้ เพื่อนโดดปะโดดกลับนี่คือแบบ เก่งเกินเลยอย่างงี้ เขาตายยากปะแต่เขามีมือถือเขาน่าจะใส่ ไม่น่าใส่ตายยากมันคงถึงเวลาที่ผมจะเห็นออร่าของเบก้าแล้วมั้งตอนนี้ แต่เอ๋อยู่อ๋อเนี่ยอยู่ใกล้ๆอะ มาใช้ป๊อปเครื่องนี้แล้วก็ไปหาเบก้ากันดีกว่าโอ้โหเบก้าเขาฉีกมาโซนไกลอะไม่เอาไม่ไปอะมาไล่เครื่องดีกว่าไม่งั้นคือเครื่องแบบเดินฟรีเราอย่าไปเดินเกมแบบ ตามซื้อมากดูดิฮะปืนไฟเต็มเนี่ยไปว่าคือฝืนปั่นตรงนี้แน่นอนอะ มานี่นี่บอกแล้วว่าแข็งเครื่องตรงนี้แน่นอนเอาถ้าเกิดไล่เบก้านะดีๆผมเสีย2เครื่องอะ <laughs> ผมถามจริงเลย <laughs> เกมกาก ออร่าเบก้าผมอยู่ไหนโอ้โหโอ้โหติดแบบตึงๆ โอ้โหแล้วเครื่องนู้นไม่มีเครื่องอยู่ใกล้โอ้โหถามจริงเถอะใครมาเอาหลุมตอนนั้นหายปกติหลุมมันจะอยู่ใกล้เครื่องไม่ใช่เหรอทำไมไอ้เครื่องนี้ไม่มีหลุมอ่ะโอ้โหถ้าเกิดเซอร์มาเนียนปั่นนี่ ผมแบบแย่โคตรเลยนะมาถึงเวลาเปลี่ยนขายมุมไปหาใครเอ่ยอ๋อนี่ไปหามาเรีย อยู่เครื่องใกล้ๆด้วยอะ โอ้โหปืนไฟ แบบอย่างเยอะเลย โอ้โหจะจิ้มก็ไม่ได้ด้วยเอาแล้วไม่ยอมพับไม้โอ้โหทำไมนายถึงแบบ งกไม้ขนาดนั้นนะเพื่อน แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเจ๊กจะเนียนปั่น ไหนต่อไหมหลอกรอบหนึ่งเอ้าฉีกเหรอโอ้โหนึกว่าจะวนไม้เมื่อกี้รอบวนอย่างสวยมากเลยเนี่ย คือถ้าเกิดวนอะแบบ ประมาณหลายรอบได้อยู่อะเพราะเราไม่มีหางจิ้มด้วยอะดูดิเขาฉีกแบบ โอ้โหฉีกโคตรประหลาดเลยมาแขวนฮะ น้องจวาบก่อนอ๋อดีๆอยู่ใกล้ๆนี่พอดีโอ้โหอย่างสุดยอดมาก ถ้าเกิดเขาเจอหลุมก็ถือเป็นโชคของเขาละกันฉะนั้นผมจะแบบไล่สุดเลยละกัน แล้วก็ไม้สวยๆบ้านใหญ่นี่เหมือนจะไม่เหลือแล้วฮะ แต่ไม้ข้างหน้าเนี่ยสวยอยู่เอ้ยเดี๋ยว แล้วไม่หางผมบั๊กอย่างนั้นนะเมื่อกี้หางผมค้างเลยวะหางผมค้างอยู่กลางอากาศเฉยหลุมอยู่ข้างหน้าไปเพื่อน อยู่ที่เกินไป โอ้โหแล้วนี่บ้านเล็กแบบประหลาดประหลาดจิ้มไม่ได้อะจิ้มนี่คือแบบ จิ้มนี่คือพลาดแน่ตรงหลังคาเมื่อกี้ เกมยั่งตือเลย คือโชคดีตรงที่ตานี้เขาไม่มีใครใส่บิดเบือนด้วยอะก็เลยแบบเห็นออร่ารัวๆอ่านจะได้แบบรัวๆก็ค่อนข้างที่จะแบบคุ้มอยู่ มาว่ะตานี้ออกทานทรมานด้วยโอ้โหแล้วมีอะไรนะ ที่ว่าอยู่ข้างหน้า1 2 3โอเค แปลว่าคือมีแค่คนเดียวที่ใส่บิดเบือนมา เราไปไหนดี เราวาร์ปมาเครื่องนี้แล้วกันเฮ้ยได้ปะเนี่ยได้อยู่ เนี่ยเหมือนเขาจะ นี่ไงเล่นอยู่บ้านใหญ่กันโอ้โหใจจริงอยากพังไอ้นี่ก่อนนะ แต่คือแบบเดี๋ยวก็ปีไปละพังไว้นี่คือเสียเวลาจะจัด โอ้โหนี่มันแบบ มันหลงไฟเราแบบ ง่อยๆด้วย เอ้าเราคนที่ไปขายมุมดีใช่ป่ะโอ้โหเอารับไปเลยละกันใครก็วนกัน แล้วผมก็หลอกมาทางนี้ โอ้โหหางเราสั้นเกิน คนที่วนรอบยาวเป็นนะเนี่ยเอ้ยเอาว่ะฉีกทางนี้หรอมีไม้หรอทำไมเขากล้าเล่นทางเนี้ยมันไม่มีไม้เพื่อนตีเลย เครื่องไหนกั้นบ้างตอนนี้ กั้นหมด ทุกเครื่องจริงปะเนี่ย ถามจริง โอเคมีคนอยู่บ้านเล็กคนหนึ่งอะรีบไปก่อน แล้วก็ปล่อยเอด้าติดไปขายมุมไปก่อนได้ไม่ต้องไปอะไรเขามากก็คือเป็นการมาร์กส่วนตัวแหละ เต๋ นี่อยู่ที่คนหนึ่งขอจก อ๋อโอ้โห ไอ้ป้อมนี้ ไอ้นะไอ้เครื่องนี้คือวางอันเดียวสองอันคือ คนนี้นี่คือแลดูแบบกูแบบกลัวจัดอะโอเคตามนั้นอะปล่อยเขาแบบ วางให้เยอะไปเลย เอาว่าเจอคนที่ต่อไง เดี๋ยวต่าง ปีนกลับ ไม่ยอมปีนกลับด้วย เอ้ยโอ้โหด้วยจะพับไม้ผมก็โลกไงโอเควันอย่างนี้ตีธรรมดาน่าจะพอแบบพอไหวอยู่ น่าจะได้แบบฟาดหลังก่อนตึงๆขอไม้ขอตีโอ้โหได้แต่ตีไม่ได้ไม้ โอเคไอ้นะแอดที่ชื่อว่าอาร์คลีนี่คือแบบโดนฮิวเรียบร้อยแล้วหมายเพื่อนเรากำลังจะมีหาง โผล่มา เอาแล้วโดดจริงเว้ย ใจจริงอยากใช้หางจิ้มนะจะได้ติดฮิวช้าด้วยแต่ช่างมันละกันเดี๋ยวเราจะวางเขาไว้หน้าเสาแล้วก็อุ้มอีกทีหนึ่งจะได้ปะจะเสียเวลาปะโอเคโอ้โหไม่ต้องละคือมันติดไปแล้วอะคือมันก็ไม่ได้ <laughs> มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะ คือแขวนไว้ก่อน เราคนนี้ ติดปอดกระบังตึงๆเป็นน้องเอดาวองด้วยโอ้โหแล้วถ้าเกิดพังประตูไม่ได้นะคนนี้น่าจะแบบ โดนปอดกระบังเราตึงๆเข้าหน้าเวลาคิดว่าโอเคพังก็ได้ เนี่ยเพี้ยนนายฉีกไปได้ ผมว่าไม่น่าจะตีทันนะน่าจะหมดเวลาก่อนโอเคนี่น่าจะหมดแล้วคิดว่า ฉะนั้นก็โจกหลัง ธรรมดาไปก่อน เดี๋ยว โอ้โหจกไม่ทัน หลอกเจ้าทางก่อนเขาจะได้ฉีก เรียบร้อยฉีกอะนี่ฉีกจนได้ นี่ตบหลังจนได้ เอาเจอคนนี้อยู่ดีเป็นใครอะสปีดหรอคนนี้ อ๋อไม่ใช่โอ้โหตกใจที่ว่าเขาเดินทำไมที่แท้คือแบบ แบกปืนนั่นอยู่เอ้ยเจอเอสเว้ยเอสทำอะไรแลกเลือดหรอทำไมเขาแบบ วิ่งใส่เพื่อนเขาอย่างนั้นนะมาเพื่อจะคนเจ็บสีอย่างนี้ ฉะนั้นก็ไล่ใครก็ได้เนี่ยเช่น นี่เรา mark หัว คนนี้ไว้แล้วก็นี่ดิ่งไปเลย เต๋ขอสักคนหนึ่งนี่เป็นการ mark จุดแบบคร่าวๆเดี๋ยวปืนไฟ โอ้โหคนที่ชื่อว่าเนี่ยคาราไม เซลล์ด้วยชื่อแบบอย่างรักจัดเอาว่าส่องไฟก่อนโอ้โหไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเดินอ้อมเลยทีเดียว เฮ้ยเดี๋ยวหายอ๋ออยู่นี่ ปืนไฟมันโอเคติดไหมอยู่ช่างมันแล้วกันนะ มาเพี้ยน เอ้ยเดี๋ยวคนนั้นทำอะไรอะ โอเคหลอกอีกรอบนึง เอามาเพื่อนโดดต่างกันบ้างแบบเสียวๆเฮ้ยมันหลอกโดดหรอคนนี้ แต่มันไม่ทันแล้วไงเพื่อนอ้าวแล้วโดดจริงไงเพื่อนเฮ้ยโอ้หมอดิขอไม้ขอตี โอ้โหนึกว่าจะพับไม้ลกแบบลกพับไม้ก่อนเลยยี่แต่ใจผมโคตรโลกแล้วคือเขาแบบ save เพื่อนอย่างนั้นนะทำไมอะ ทำไม save เพื่อนอย่างนั้นนะบอกจะอุ้มก่อน เอ้ยเสียเชิงไปก่อนทีนึง เอาแล้วใครอะไรอยู่บนนั้นวะเนี่ยช่างมันแล้วกันนะผมจะเอาเข้ามาแขวนตรงฮกนี้เรื่อยๆนะเพราะว่ามันมี อันนั้นอยู่ใกล้ๆด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเอาเปลี่ยนขายมุมไปหาคนล้มเหรอ <laughs> คือตอนแรกว่าจะเปลี่ยนไปหาคนอื่นแล้วก็แบบ เอ้า <laughs> แม่งเมื่อกี้ผมกดจิ้มไปแล้ว คือแบบหางมันออกแอนิเมชันไม่สุดอ่ะ โอ้โหอย่างนี้คือแบบเป่งเศร้ามากโอเค ตามนั้นก็ตามนั้นนะมาขอมองออร่าของ แอดอัคลี่ก่อน เอ้ยอยู่ดีวะเฮ้ย มาฉะนั้นก็ไม่ต้องอะไรกันมากอะคือเขาเจ็บอยู่แล้วเอาวะเพื่อนนายจะวนเล้าหมูตรงนี้อย่างนั้นเหรอ ไอ้ไปก็จิ้มเผื่อเยอะเกินแล้วไม่เล้าหมูนี่มันเป็น สีเหลืองอลามเหมือนกันนะ โอ้โหปืนไฟ ยังไม่หายโอ้โหยังไม่หาย จากหน้าสีขามาถึงเวลาเปลี่ยนขาหมูสักทีแล้วตอนนี้มีเครื่องไหนกั้นบ้างเอ่ยผมมองไม่เห็นเลยอะ โอ้โหเครื่องทุกเครื่องแผนที่ <laughs> กั้นหมดก็แปลว่าไม่มีใครได้ปั่นไหนเลยแหละตอนนี้ เอ้าแล้วทำไม เอสปล่อยตายอะโอ้โหอยู่ดีเอสก็ ยอมโยนแบบง่ายๆ ผมมุดมาแบบ โอ้โหผมนี่ผมเดินมาหลายที่ตรงนี้มีคนโอเค เต๋ นี่อยู่ที่คนหนึ่งไม่ใช่ที่ผมไปเห็นเพื่อน โอ้โหแล้วคนนี้ไปขายมุมด้วยโอเคจะได้แบบ mark จุดไปหาคนอื่นได้แบบง่ายๆอยู่อ๋อเฮ้ยทำไมคนที่ข้างบนแบบประหลาดอย่างนั้นน่ะ เปลี่ยนขามุมมาหาคนนี้ คือที่ผมบอกหลังๆวันเนี้ยเวลาผมเล่น perk ไอ้เพื่อนกันบันดีเนี่ยคือผมจะไม่ค่อยเล่นปอกกำบังแล้วฮะผมจะเล่นแบบเนี่ย ก็คือแค่บาร์บีคิวคือการแบบ ให้คนกินแล้วก็แบบเนี่ยไล่คนอื่นต่อเรื่อยๆเป็นแบบ snowball อย่างเงี้ยน่าจะแบบมันกว่า เฮ้ยหลอกคนนี้รอบนึงเอ้าน่าจะปล่อยตายโอ้โหปล่อยตาย กันแบบตึงๆตัวนี้ มาผมมีหางกันนะขอจิ้ม เดี๋ยวหางจิ้มไม่ถึงเหรอโอ้โหนี่คือแบบอุตส่าห์แปลร่างได้นี่คือแบบ เสียเปล่าสุดๆเอาไล่ฉีกอีกโอ้โห เราหมูนี่คือจะบนทั้งวันเลยว่าคิดว่า วันที่ผมต้องไปอยู่ค้างไล่เขานะต้องเสียไม้แล้วฮะรอบนี้ไม่งั้นเขาแบบ ไม่งั้นคือ เจ็บหลังตึงๆแน่ข้างหน้านี่ไม่มีไม้นะรู้สึกเหมือนเขาจะ นี่แหละ ไม่มีที่เล่นละ เอาปั่นไฟก่อนอย่างสุดมากอะเอา จะโดดก็ไม่โดดดีมีหลอกโดดก่อนตึงๆด้วย โอเคเราเห็นตำแหน่งของริปลี่คร่าวๆนะ พับไปครับเพื่อน โอ้โหนึกว่าจะพับนึกว่าจะวิ่งกลับพับอุตส่าห์เม้มปากรอกดขี้ขวาใส่หน้าเขาเมื่อกี้ เอาว่ะ ลองหาตำแหน่งของคารามาเซลหน่อยดิ เต๋โอ้โหอยู่ใกล้ๆนี่เอง อย่างแบบอย่างสุดยอดมาก แต่เอ๋เอ้ยผมไม่เห็นเลยเพื่อน ผมไม่เห็นเลย <laughs> โอ้โห ผมเพิ่งสังเกตว่าชิว่าใส่อุ้มนกกับบิดเบือนกัดปลาแล้วก็เบา <laughs> นี่คือกะไม่ให้เจอตัวเลยเมื่อกันโอ้โหโอเคจีแล้วกันนะ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと。